ของเล่นหนูของใหม่ค่ะ ของเล่นหนูอันใหม่ค่ะ ป๊าป๊าแกะให้ โอ้โห หนูตาได้ของเล่นใหม่เลยเหรอคะเนี่ย ดูสิป๊าป๊าแกะให้ แกะให้ เอฟ ซี ดูสิ แกะยังไงคะ โอ้โห ตาดู
เออ
ตาดูนี่ กระโตกระโต ขายังวะ ขาโตบอกว่า บูย ยังมาบัด
ยาก
เอามาพ่ออันนี้ก็จะขาให้ นี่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  ให้เลยลูกเฮ้า โอ้ย นี่ค่อยวางนี่เบิ้ง หมุนยังไงวะ
จะเบิ่งตัวอย่าง
คือมันครบของ
พูนพูน
โอ้ ก็ว่าอยู่ มันเหมือนแนวเห็น
ยังแต่งตัวอาบน้ำบ่
เหมือนแนวเห็น
ยังแล้วหัวหนาวมันอาบน้ำ
มันเหมือนแนวเห็น เฮ้ โอ้ยเนาะ ดูดูดู นี่ไงจ๊ะ นี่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  นี่ โอ้ยพัง พังค่ะ ใส่ยังไงวะ นี่ไงลูก เอ้ยพ่อเทถือบอก โอ้ย แหนขาโตแล้วลูกขา นี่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 ฮัลโหลฮัลโหลคาโตอีซีมีแต่อีซีเตแก่ มีอีซีเน่าตานี่ ชึบ โอ้ยลูกไม่ใช่แหนเอ้ย นี่เด้ ชิงช้าสวรรค์เนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ใส่แมวลงไปลูก ใส่แมวนะเขาดูเห็นแมว แมวไหมเออโอ้ยหัก อย่าโคแมงมันจะหักจ้า อย่าโคแมงมันจะหักจ้า เอ ค่าตัวไม่แต่อีสีเน่าจ้ะ โนนี่ โนนี่ เฮ็ดกินเน่นเฮ็ดกินเน่นเฮ็ดกินเน่น พ่อต้องรอไว้ก่อนไม่งั้นมันจะพัง เค เนี่ยตะ อันนี้แมวใส่นี่แมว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  เนี่ย อันนี้ใส่นี่แมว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  แมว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 นี่ไงใส่ลูกใส่ตรงนี้นี่เป็นไฟตรงนี้ เอาที่ที่ ที่ไปเลยค่ะ นี่ไงคะ โน อ่ะ ใส่ดอกไม้ มันจะหักค่ะอย่าไปขนงั้นลูก พี่น้อง สวนสนุกสวนสนุกสวนสนุกค่ะ สวนสนุกเห็นไหมพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยโอ้ มาลุงตึงนาง เบื้องไอ้ปิลี่อมของเหรียญอยู่หัน สาวลี่อม เฮ้ อมอะไรอ่ะ อะ เอา ต่อมาหมวกพี่น้องบ่ได้เบิ่งแบบซ้ำเด้ ต่อตามอัธยาศัยจ้า สาวมากมันเทิงศิลป์ โอเคพี่น้อง ได้สิแบบหน้าอาบทานแล้วเด้อบายบายก่อนนะตาบายก่อนลูก เฮ้เฮ้ก่อน เฮ้เฮ้ก่อน ตะ อายุส่งจุ๊บ โอเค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  อี อี บายบายจ้า กำลังเล่นพี่น้อง กำลังหาแนวอมนี่ตัวนี้ นั่น มันสกปรกลูก